ภารกิจอีกวันนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็ทำความสะอาดนะคะ ให้เด็กๆได้อยู่แบบสบายๆนะคะ หิวแล้วนะคะ แต่คุณแม่นั่งมองอยู่ด้านนู้นนะคะ
หิวนม
หิวนมแล้วมาเร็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 วโอ้โหโอ้โหส่งเสียงร้องใหญ่เลยนะคะ
คันมาทางลูก
คุณแม่อาจจะยังกลัวแม่จิ๋มหรือเปล่าไม่แน่ใจดูนะคะ <laughs> เจ้าตัวเล็กหิวนมใหญ่เลยนะคะ ส่งเสียงด้วย หิวนมหิวนม <laughs> นู่นนะคะ เจ้าร่ำรวยกลับไปนอนแล้ว น่ารักที่สุดเลยลูก อีกตัวนอนแอ้งแม่งอยู่ด้วยนู้นนะคะ นู่นนะคะ หลับสลบสลายหลับไหลไปแล้วนะคะ
อีกตัวก็นอน
<laughs> อีกตัวก็นอนใช่ไหม
ใช่ทางนู้น
ทางนี้น่าจะหิวนมแล้ว ไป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 เข้าไปข้าง
นม 3ตัวเลย
คุณแม่เข้ามาค่ะ แม่นิรดาเข้ามาเร็ว เร็วเร็ว ลูกหิวนมแล้วเร็ว เข้ามาเร็ว ดูทำหน้า เร็ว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 เด็กๆหิวนมแล้ว เข้ามาสิคะ ดูนะคะ <laughs> ชงเฉียงใหญ่เลย ชงเฉียงใหญ่เลยนะคะเอาไปลูกเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวคุณแม่เข้ามาเร็ว เร็วเร็วเข้ามาเร็ว เร็ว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 ลูกลูกหิวนมแล้วเนี่ยนั่งมอง
อีกตัวก็มันใกล้จะตื่นแล้ว
ทางโน้นเขาหลับอยู่นู่นนู่นนะคะ เพื่อนๆเขาร้องนะคะ
ได้เสียง
พี่ๆเขาร้องแต่หนูหลับสนิทค่ะ ทางนี้น่าจะยังหานมนะคะ ยังไม่เจอ <laughs> น่ารักที่สุดเลย ดูนะคะ
ออกก็ไม่ได้มันมีทางออกแล้วเจ้าบุญน้อย
นี่มามันจะแม่มันจะกัดนะน้อง อย่าเข้าไปใกล้นะลูก
ไม่ มันกลัว
ดึก จะร่ำรวยหิวจะร่ำรวยหิว <laughs> ร่ำรวยหิวร่ำรวยหิวแล้ว คุณแม่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเข้ามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ลูกกำลังจะตามไปนั่น
ไหนเร็ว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 ไหนไหนอีกตัว โอ้ทางนี้หลับสบายเลยนะคะ นี่หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็นั่งมองแม่จิ๋มนะคะ นี่นะคะ นั่งมองแม่จิ๋มนะคะ มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็ว
นั่งมองก็หิวข้าวเหมือนกัน
เขากินข้าวแล้วเขากินนิดเดียวเมื่อกี้เขาออกมากินนิดเดียวนะคะ มาเร็วมาเร็วมากินเร็ว เร็ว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  มากินข้าวเร็ว โอ้โห
กินข้าวอีกจะได้มีนมเพิ่มให้ลูกกินเยอะๆ
เด็กๆร้องนะคะ สลบสลายไปแล้วหลับไปแล้วนะคะ หิว ดูนะคะ นี่แล้วก็นอนอยู่นู่นนะคะ แม่จิ๋มก็ทำที่บัง ลมบังฝนให้เขาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่นะคะ ฝนไม่เปียกแล้วนะคะฝนไม่เปียกแล้ว มาคุณแม่เร็วๆๆๆนี่นั่งจ้องคุณแม่ใหญ่เลยนะคะแม่นิลดาดูนะคะ เร็วๆเราเป็นมิตรกันนะ เราเป็นมิตรกันเร็วๆหนูลูกหิวนมแล้วไม่เดี๋ยวไม่ต้อง ลูกหิวนมแล้วเร็วๆๆๆๆๆเข้ามาเร็ว
ลูกร้องใหญ่เลยนั่น
ลูกร้องแล้วเร็วๆๆๆๆเข้ามาเร็วๆๆ ปันปันน้อยไปเล่นที่ไหนไม่รู้ได้ยินเสียงน้องร้องใช่ไหม รีบมาเลยเหรอ
ไปอยากมาบ้างลูกแบบนี้ นั่นแหละ
ดูหลับแล้วนะคะ คนละมุมเลยนะ
อีกตัวยังไม่หลับ
คนละมุมเลยนะคะ
สีดำที่อยู่ด้านนอกยังไม่หลับ
คนละมุมเลยอันนี้
ยังเปิดตาหิวอยู่เลย
ใต้เงียงช้างนะคะเอาเด็กๆมาไว้ใต้เงียงช้างนะคะ <laughs> โอ้ทางนู้นบิดขี้เกียจอยู่นะคะนู่นบิดแล้วก็นอนต่อบิดแล้วก็นอนต่อนะคะ ส่วนทางนี้กอดกันกลมเลยจ้าแม่จ๋ากอดกันกลมเลยนะคะ มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็ว <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะดูนะคะ <laughs> นอนกอดกันกลมเลยลูกโอ้โหดูท่านอนทางนี้นะคะ เจ้าหมีน้อย
ไหนเจ้าหมีน้อย
นี่ไง
มองใกล้ๆไม่เป็นไรแม่มันไม่กัดหรอก
มาเร็วมาเร็ว เร็วลูกๆหิวนมแล้วเนี่ย ไหนไหนแม่ดูหน่อยสิ ดูนะคะ <laughs> นอนเกยกันเลยนะคะ
เหลือแค่ตัวหนึ่งที่ยังไม่นอนอ้าวนอนแล้ว
นอนแล้วใช่ไหม
นอนแล้ว
ไหนนอนตรงไหน
ทำไมยังได้เสียงอยู่เลย
ไหน
ว่าตัวนู้นยังไม่นอน ยังหิวอยู่เลยได้เสียงไม่นั่น
นอนแล้ว โอ้โห โอ้โห
เจ้าร่ำรวยหิว
เจ้าร่ำรวยหิวแล้ว โอ้โหอุ้ยคนนอนร้องไห้
นอนร้องไห้เพราะหิวนม
หิวนมใช่ไหมลูกโอ้ยน่าเอ็นดูจังเลยดูนะคะ ควานหานมเจอไหมเจอหรือยังคุณแม่อยู่ข้างนอกอยู่ลูกเดี๋ยวคุณแม่เข้ามา โอ้โหหิวแล้วหิวแล้วนะคะ
ถ้าเอาน้องออกไปล่ะ
หิวแล้วหิวแล้วน้องบอกว่า
เอาน้องไปเดินออกกำลังกายด้านตรงนี้หน่อย
นี่
น้องกลัว
เดี๋ยวน้องยังไม่แข็งแรงพอดูนะคะ
ก็ให้น้องนอนเล่นนอนกิ้งไปด้วย เดินเล่นไปด้วย
โอ้ นอนไปด้วยเสียงร้องก็ดังเป็นระยะนะคะเจ้าร่ำรวย <laughs> ทางนี้หลับปุ๋ยเลยนะคะหลับปุ๋ยแล้วนะคะ ไหนตัวไหนยังส่งเสียงอีก
นู่นสองตัวนู่นตัวนี้ก็ยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
นี่ใช่ไหมเฮ้อท่านอนแต่ละตัวนะคะ อ่ะดูคุณแม่นะคะ แม่มานั่งเฝ้านะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เอาข้าวนะคะมาให้คุณแม่อีกนะคะมาวางไว้ข้างหน้าเลยนะคะมาวางไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดแล้วก็ข้าวนะคะคลุกกับน้ำแกงนะคะ น้ำแกงกระดูกหมูนะคะ อันนี้ก็น้
ต้มยำกระดูกหมู
ำเปล่านะคะแม่จิ๋มวางไว้ให้เขานะคะ วางไว้เรียงกันเลยนะคะอยู่ตรงหน้านะคะนี่จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะทางนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกยนะคะเด็กๆก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะกับข้าวนะคะ แม่ก็จะวางไว้ข้างนี้นะคะตรงนี้นะคะ นู่นแม่เขานั่งมองอยู่นะคะ ไม่ไกลจากข้าวนะคะเมื่อกี้เห็นออกมากินครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าแม่จิ๋มเอาข้าวไปวางตรง หลังแม่เขานอนอยู่นะคะ เห็นมีรอยกินอยู่นะคะมีรอยกินอยู่นะคะแต่ตรงนี้อาจจะยังกลัวแม่จิ๋มหรือเปล่านะคะก็เลยยังไม่เข้ามานะคะก็ดูนะคะ พี่เลี้ยงมานั่งเฝ้าน้องนะคะพี่เลี้ยงมานั่งเฝ้าน้องนะคะ
เลี้ยงไหน
พี่เลี้ยงปันปันไง <laughs> โอ้รักน้องรักน้องบอกรักน้องอยากอุ้มอยากอุ้ม อย่าเพิ่งจับนะลูกแม่เขานั่งมองอยู่นั่น
แล้ว
มีพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงปลายปันปันอยากเลี้ยงน้องนะคะ ใส่ไว้ให้อย่างดีแล้วนะคะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ้าตูบน้อยนะคะทั้งห้าตัวนะคะแล้วก็คุณแม่นิลดานะคะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะแม่จิ๋มเอาเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงน้องแล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่หนูเป็นห่วง
อยู่ตรงนี้นะคะฝนไม่เปียกนะคะ แดดไม่ถูกนะคะ
ยังหิวนมอยู่เลยนะเจ้าร่ำรวย
โอ้ เจ้าร่ำรวยยังหิวนมอยู่ใช่ไหม
ยังไม่นอนหลับแค่ไหนเลย
ไหนไหนโอ้โหน่าเอ็นดูจังลูก <laughs> ดูนะคะ หลับไปด้วยความหิวนะคะคุณแม่ไม่ยอมเข้ามานะคะ ส่งเสียงเป็นระยะเป็นระยะ <laughs> โอ้น่ารักจริงๆเลย
ว่าหนูจะลงมาเป็น
ก็ให้แม่เขาชินกับเราก่อนลูกเดี๋ยวค่อยอุ้มลูกเขาเล่น ให้แม่เขาชินกับเราก่อนเนาะ
อืมฮึ
ตอนนี้แม่เขายังไม่ชินนะคะ เดี๋ยวเขาสักพักเขาก็คงจะรู้ว่าเราเป็นมิตรกับเขา <laughs> ควานหานมควานหานมเจอไหมลูก โอ้โอ้เสียงดังใหญ่เลยโอ้โหเสียงดังใหญ่เลยทางนี้ทางนี้โอ้ไปไหนไปไหนนั่น
นึกว่าแม่อยู่ทางนู้นนะถ้าแม่นอนอยู่ทางนู้นตอนหนูลงจะลงมาดูลูกหมาหนูเห็นแม่อยู่ทางนู้น
โอ้หิวแล้วหิวแล้วแม่นิรดาเข้ามาลูกมานี่คุณแม่นั่งมองอยู่เร็วๆนี่นะคะ แม่นิรดาเร็วๆเร็ว ป้าเราออกไปแล้วป้าให้แม่นิรดาเข้ามาให้นมลูกเขาไปเร็ว ไป อ่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดทางให้คุณแม่เขาเข้ามาดีกว่าลูกปะ
มา ออกไป
อ่ะสวัสดีนะคะ